เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ATIV Smart นะครับ ลูกค้าจากช่องทางออนไลน์นะฮะ คันนี้นี่เองนะครับ คันนี้เป็นตัว ATIV เกรดรุ่น Smart สีบรอนซ์นะฮะ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาทสำหรับตัวออปชันของคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นออปชันของตัวรองท็อปนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ มาพร้อมกับตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยรถจอดอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายประดับยนต์นะฮะ ช่วงนี้ก็มีฝนตกนะครับ ก็เลยเตรียมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะพาส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้เนี่ยติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วกันสาดให้ มีการอัปเกรดในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยกล้องของตัว ATIV Smart จะเป็นกล้องถอยหลังนะฮะ โชว์ภาพนะครับในหน้าจอ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอัปเกรดเข้าไปจะมีในส่วนของการเพิ่มนะครับในเรื่องของการบันทึกนะครับให้ด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ฟรีนะครับ เป็นโปรโมชั่นของทาง A นะฮะที่จัดให้กับทางลูกค้านะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับ เกรดรุ่น Smart ไม่มีเซ็นเซอร์หลัง แต่สามารถแจ้งอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะฮะ คันนี้ก็ลูกค้าจากออนไลน์ครับนะครับ เป็นของพี่โจนะฮะ พรุ่งนี้เจอกันช่วงเช้านะครับ เป็นสีบรอนซ์ ก็ถือว่าสวยงามนะครับคันนี้ ก็พาชมเป็นเบื้องต้นนะฮะ พอดีว่าพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับ โปรโมชั่นนะฮะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะ